เดินฟังเสียงคลื่นอยู่ริมหาดโฉลกล้ำ เป็นช่วงจังหวะที่น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลย เราก็มาเดินเลาะเล่นอยู่ที่ริมชายหาด เป็นวันที่เราจะได้มาหาซื้อผักซื้ออาหารของชาวบ้านนะคะ มีผลไม้มีผักพืชผักสวนครัวอย่างดีที่ตรงตลาดตรงท่าเรือมองเห็นไกลๆนู่นนะคะ จะได้ยินเสียงเพลงมาไกลๆแว่วๆมาจากตรงนั้นเนาะ ทำให้เราได้มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็มาพบปะกับผู้คนเดินชมมั่งนะคะ แต่เราก็ยังสวมแมสกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับชาวบ้านเราปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองอย่างดีค่ะ ได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งทำให้เรามีความสุขกับการที่อยู่ทะเลนะคะ แล้วก็แว้นรถมาดูว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ เพราะว่ารถของเราก็จอดทิ้งไว้นานหลายคันหลายวันเนาะ ทำให้เราได้พารถออกมาจากบ้านแล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยค่ะ คุยถึงเรื่องผู้คนที่เข้ามาอยู่ที่เกาะพะงันในช่วงที่เรากำลังคุยในคลิปนี้อยู่นะคะ ก็มีกลุ่มหนุ่มสาว ช่วงนี้หนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่เข้ามาอยู่เกาะพะงัน แล้วหลายคนมากเลยนะคะ เข้ามาอยู่ในคอร์สของโยคะเนาะ คึกคักนะคะ ทุกคนคึกคักมากๆ ที่สถานที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้จะเป็นพวกกลุ่มของอพาร์ตเมนต์หรือว่าเกสต์เฮาส์ขายดิบขายดีนะคะ แต่โรงแรมที่เป็นห้องใหญ่ๆ ถ้ามีห้องอยู่ด้วยรวมกันหลายๆคนเขาก็จะหารกันออกเนาะ บางที่คนบางคนที่เขาพอรู้เรื่องนะคะ เขาก็จะเห็นว่าที่พักของเรานี่มันอยู่ใกล้โยคะมากนะคะ เขาก็จะเลือกดูว่าบางทีเขาอาจจะไปขอคืนในส่วนของอ่าร้านเรื่องร้านอาหารเรื่องค่าอาหารใช่ไหมคะ ค่าอาหารของที่เขาถูกหักมาตั้งแต่แรกเลย ก็จะถูกหักจากโรงแรมใหญ่นี่วันละสามร้อยเขาจะไม่คืนให้นะคะ แต่เขาจะคืนค่าห้องให้ หลายคนก็ยอมเสียค่าห้องไอ้ค่าที่ค่าอาหารให้เขาไปแล้วก็มาจ่ายค่าห้องข้างนอกเนาะ ก็ลดไปเยอะเลยนะคะ จากวันละ สองพัน ขึ้นนะคะ ก็เหลือวันละห้าร้อย หกร้อยบาท มีแอร์พร้อมนะคะ อยู่บ้านเราเนาะ จริงๆแล้วการทำห้องที่อยู่ในในที่ของกลุ่มคนที่เขามีเกำลังจ่ายเยอะนี่ของเรามันจะหมดก่อนทุกทีเลยนะคะ น้อยมากที่จะไม่มีคนเข้ามาพักกับเราเนาะ ก็จะเป็นแบบคือมันมีเป็นหลายๆสิบล้านอะแค่ห้าหลังนะคะห้าหลังแล้วก็บางครั้งก็ เรารับแค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะหนึ่งคนก็คือเปิดเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ให้เขาลดราคาหนึ่งคนอยู่นะคะหัวก็รายหัวก็ไม่รวมอาหารนะคะสามร้อยห้าสิบเนาะ ก็นับว่ามันเป็นการทุ่นแรงของเราได้อย่างดีแล้วก็เป็นการกระจายรายได้ให้เพื่อนบ้านของเราอยู่ใกล้นี่ด้วยนะคะเพื่อนบ้านก็จะมีร้านอาหารตามสั่งมี coffee หรือมีคาเฟ่ art cafe นะคะแล้วก็ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามที่เป็นของโรงแรมเหมือนกันนะคะเขาจะมีอาหารเช้าเสิร์ฟ เราก็ไปขอแจมๆกับเขาได้นะคะถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆเราก็ต้องจ่ายอย่างน้อยสี่ร้อยกว่าบาทนะคะมีกาแฟมีไข่ข้นไข่ดาวนะคะ มี เอ่อแฮมนะคะหรือว่าเอ่อ เป็น เขาเรียกว่า อาหารเช้าของฝรั่งเนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะสั่งอะไรนะคะโทสต์ก็คือขนมปังนั่นเองเนาะ ขนมปังทาเยอะทาเนยทาแยมแล้วแต่เราเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารของฝรั่งตอนเช้าถ้า เป็นอาหารไทยเราก็สั่งได้ตามออเดอร์ที่มีในช่วงของเช้าแต่ละวันของโรงแรมนะ จริงๆแล้ว การอยู่โรงแรมเนี่ยมันไม่สู้อยู่กับเอ่อ บังกะโลหรือว่าที่สะพายเพชรเที่ยวนะ เพราะว่ามันทำให้เราได้ไปโน่นมานี่แบบไม่ต้อง จำเจอยู่แต่ริมชายหาดนะ ถ้าคนสำหรับเรานะคะแต่ว่าหลายๆคนก็อยากจะฝังตัวอยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวไม่อยากไปข้างนอกเนาะก็โรงแรมก็จะมีที่กินให้นะเช้ากลางวันเย็นเนาะ แต่ในของเราเนี่ยเราอาจได้ไปนั่งที่ชิลๆร้านกาแฟนะคะมี บ้านในสวนนะคะมี เอ่อวิถี วิถีพะงันนะคะโอ้โห แล้วก็ใน ในสวนที่จัดโซนไว้ให้สำหรับกลุ่มคนที่ชอบ เครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มอย่างกลุ่มของ เอ่อที่เขาจัดไว้นะคะเป็นกลุ่มพวกเห็ด เช็ค หรือว่ามัชรูมเช็คอะไรประมาณนี้นะคะ เขามีอยู่นะคะมันจะเป็น เอ่อเฉพาะที่เนาะ คนที่เข้ามาในเกาะพะงันเขาจะรู้เรื่องพวกนี้ดีนะคะบางทีตัวเราเองนี่เขาย้ายร้านไปอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเขามีอยู่กันที่ไหนมั่งเขาก็จะจองมาทางเอ่อไลน์นะคะมีไลน์ มีไลน์แล้วก็มี เอ่อ สแกน สแกนเข้ามาเลยนะคะ สแกนสั่งของได้เลยเนาะ อะไรพวกนี้นะ อันนี้ เขาทำกันแบบร้านของฝรั่งนะคะ เขาก็จะมีเมนูเรียกแตกต่างกันไปนะ อันนี้ก็อยู่ที่ทักษะของคนที่เข้ามาค้นคว้าหาเจอว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ อย่างว่าแหละพอเรา เรียนรู้เรื่องการเป็นอยู่ของผู้คนที่เข้ามาอยู่ใน ในในเกาะพะงันเนาะก็ทำให้เราได้เข้าใจว่า เมืองท่องเที่ยวเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขามีหลักเกณฑ์ยังไงมั่งเพื่อให้ผู้คนเข้ามา พักอาศัยอยู่ยังไงนะคะแล้วก็คนที่จะทำธุรกิจเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาโอ้ อยากจะตอบคำถามกลุ่มเอ่อ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ถ้าเข้ามาดู บ่อยๆนะคะขอให้เอ่อ สัญญาไม่ได้มีเอ่อ นโยบายที่จะรับลูกลูกน้องหรือว่ารับคนงานนะคะ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตอบกลับไปว่ารับคนงานหรือเปล่านะคะเพราะว่าในเกาะพะงันเนี่ย ถ้าเขาจะรับคนงานเขาก็จะรับตามอายุเกณฑ์นะคะแล้วก็เอ่อทำงาน เอ่อที่เวลามันเป็นเหมือนกับว่าบ้านหรือว่าแต่ละแห่งของโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในที่ชันนะคะ มันจะที่ลาดชันและเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยต้องใช้พลังมากนะคะต้องใช้การเดินแล้วขนของขึ้นลงนะคะเอ่อตาม เนินตาม ที่ลาดชันของที่ตั้งของที่พักนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงจะทำงานแบบนี้ไม่แข็งขันนะคะเขาก็ไม่เขาก็จะกำเอ่อจำกัดอายุด้วยนะคะต้องคนที่ เอ่อแข็งแรงมากๆจริงๆถึงจะทำได้นะคะก็อยากจะเอ่ออธิบายให้ทุกคนหรือเอ่อ เอฟ ซี ท่านที่ ฝากถามไว้ใน คอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนใจ เกาะพะงัน ถ้าจะมาเที่ยวนะคะไม่คิดอะไรมากมาเที่ยวดูก่อนก็ได้นะคะว่าเขาทำกันอะไรยังไงมั่งนะคะ ถ้าถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่าท่านทำอาชีพอยู่กับห้องแถวหลายห้องแล้วก็ค้าขายอาคารพาณิชย์นะคะ สัญญาก็อยากจะบอกกับทุกกับท่านว่า สัญญาไม่ได้มีนโยบายรับคนทำงานด้วยเนาะเพราะว่า บ้านของเราก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ ก็มีแต่ลูกค้ามาอยู่ด้วยไม่เกินยี่สิบคนเนาะ ก็ ช่วงระยะนี้ยิ่งเป็นหน้า low season นะคะ จะมี high ก็มาเนี่ยแหละ เดือนสิงหาคมนี่คึกคักนะคะ ไปกรกฎานี่ก็จะมีมาประปรายนะ แล้วเดี๋ยวสิงหาคมนี่เราก็ดูว่า เอ่อ จี ดี พี ของคนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยจะมากไหมนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่พลังงานและ เอ่อข้าวของเป็นเหมือนเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะคะทำให้ เราโลกของเราทั้งใบตั้งแต่เริ่มต้นที่มีโควิดมาสามปีผ่านมา เข้ามาเป็นสงครามของ ระหว่างรัสเซียกับ ยูเครนนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจโลกพวกพลังงาน น้ำมัน ก็แพงขึ้นนะคะ แล้วก็สินค้าทุกอย่างจากที่ราคา ไม่น่าจะแพงก็แพงนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราทุกคน จะต้องปรับตัวให้ได้หรือเปล่านะคะ เราต้องรัดเข็มขัดของเราเองนะคะ หรือว่า ถ้าราคาสิ่งของที่เราทำอยู่ธุรกิจที่เราทำอยู่นี่มันมันสูงนะ เราก็ลดราคาได้นะคะ สามารถปรับราคาให้มันอยู่ในในควรเป็นไปได้เนาะ เราก็ซ่อมแซมนะคะ ทาสงทาสี หรือว่าปรับ ทำความสะอาดหรือว่าทำภายในตกแต่งให้มันใหม่นะคะ ดูดีอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นก็ต้องลงทุนนะคะ ทุกอย่างต้องลงทุนเนาะทุกไม่มีอะไรไม่มีใครไม่เป็นเอ่อต้องปรับตัวนะคะ อย่าไปเอาความทุกข์ของเรา ที่มีไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วเพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะ เพราะว่าบางทีคนอาจจะซ้ำเติมเราก็ได้เนาะบางคนอย่างกลุ่มมิจฉาชีพมีเยอะนะคะ เราก็ระมัดระวังแล้วก็พิจารณานะคะ สัญญาเชื่อว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินหรือว่ากลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกลวงนะคะ อันนั้นน่ะ เพราะความโลภของเราด้วยเนาะเราอยากได้เราอยากได้เราอยากจะกู้มาเพื่อทำต่อยอดต่อทุนนะใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะคะ ทุกคนอย่าไปคิด เอาแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องคิดทำแบบนั้นเลยนะ ถ้าไม่มีอย่ามีดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นการลำบากที่เรา จะถูกเขา หลอกลวงนะคะ หลอกลวงแล้วสูญเงินเปล่าไปโดยใช่เหตุเนาะแล้วก็สามารถเขาเอาเอ่อข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ได้นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ดูแลใจของตัวเองนะคะ ให้มั่นคงไว้นะคะ ไม่มีใครไม่ลำบากนะคะ แต่ความลำบากความทุกข์ไม่เคยทำให้คนตายนะ การทำงานหนักก็ไม่ทำให้คนตายนะคะทุกคน แต่การเป็นหนี้ที่เอ่อเป็นดินพอกหางหมูแล้วไม่ได้ใช้คืนนะคะ ดอกก็ทบต้นต้นก็ทบดอกนะคะ อาจล้มละลายได้นะคะทุกคน